สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา unbox กล่องต้นไม้นะคะ สั่งมาอีกแล้วค่ะ สั่งต้นไม้มาอีกแล้วนะคะ อันนี้สั่งในนามไกรทองประเสริฐเบบีนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยค่ะ สั่งจาก Marketplace ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ แกะออกมาแล้วค่ะ ก็คือต้นที่เขาบอกเราอะนะคะ อืม น่าจะใช้ประมาณสักกี่วันแล้วอะ เมื่อวาน สองอังคารพุธ พฤหัสศุกร์ น่าจะวันพุธนะคะ มาถึงวัน น่าจะ ส่งวันพุธแล้วก็มาถึงวันศุกร์นะคะ เอ่อ จากนครศรีธรรมราชนะคะ ต้นไม้ก็ยังโอเคอยู่เลยนะคะ เขาแพ็คง่ายๆนะคะ แต่ว่ามันก็พอดีกล่องนะคะ แต่ต้นไม้ยังสดชื่นอยู่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาแกะดูนะคะว่าเขาแพ็คกันยังไงลองได้ทิชชู่เหมือนกันกับที่เราแพ็คอะค่ะ นะคะ แพ็คคล้ายๆกันแต่ว่าของเรานะคะ ถ้าเวลาเราแพ็คเราจะลองกระดาษอีกรอบนะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับวิธีการแพ็คของใครของใครนะคะ แพ็คแบบไหนก็ได้ให้ ต้นไม้เนี่ยนะคะ ถึงมือคนซื้ออย่างปลอดภัยนะคะ ค่ะ ทิชชู่ <laughs> ทิชชู่หนาเหมือนกันนะคะ โอเค โอเค ดินที่ใช้ปลูกดินแบบผสมใบ ใบอะไรเราจามจุลีเขาเรียกอะไร เป็นใบไม้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็วันนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ค่อยมาอัปเดตการเจริญเติบโตของเขานะคะ ไกรทองประเสริฐเบบีของเรานะคะ ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ